สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม มาแล้วมาแล้วพี่น้อง สี่โมงครึ่ง ครับ มื้อนี้มาโดมครับเพราะว่าอาการปกติแล้วครับพี่น้อง เศร้าเป็นหวัดเศร้าไอเศร้าหยังนะครับ มื้อนี้เรามาเบิ่งความเงียบเหงา อยู่ที่โดมนะครับ มีหยังแหน่บ่ โอ้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ตัวนี้ครับ บรรยากาศดีนะครับ รถแห่ก็โอ้งานหลาย รถบ่แห่ก็งานหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ จงไว้จะดอกเลยเด้อ
ฮะ
จงไว้จะ หนีบผายให้ดอก
สุดยอดอีหลีครับ
ตอนนี้จะให้มันเห็นน้อยเพิ่มเลยล่ะ สร้างครับ เออสร้างสร้างหาครับ
สร้างหารบ่
ครับสร้างหาครับ
อืม
นี่โอ้โหเนี่ย
ฝนทั้งฝนก็ลุยทั้งฝนป๊าด <coughs> สวัสดีครับ
บอกว่าเปิดไปเลยมองพาเรา พายาง
ป้าก็ลุยขนาดเลยโอ้หาแดกดัก อุ้ย
ไม่สิกล้าคืนบัด
ระวังหงายหลังเด้อ
มึงมาดิครับ บ่ได้บ่ได้
ต้องมีคนจับได้ป๋าเดี๋ยว
บันไดนี่มันอันตราย
มันอ่อนเนี่ยมันอ่อน
บ่แม่นบ่ได้ต้องต้องเอาบันไดนี่ปีนปีนบ่ได้มันปีนบ่
ตุ้ยเป็นยังไงตรวจยัง ตรวจยัง เป็นยังไง สามขีด ฮะ โอเคนี่คือ ตกลง ฮะ ปอดบอ เอามาเบิ่งดู เนี่ย มาตัดผมได้เด่นนี่ สร้างบ่ทันว่างสร้างบ่ทันว่าง อุ้ย ช่างใหญ่ในตำนาน ป้าป้าสิครับคันนี้ติป้าบ่นี่
บ่ครับ
เจ้าคือบ่ขับคันนี้มันเท่ดินี่
นี่ครับอะไรครับอะไร
ขาดค่าตัวเนี่ย อันนี้ขาดค่าตัวโอ้ยยานมาแอบตก
ตกลงมาอีกเด้อ
แค่กูอายุสองคนผู้หนึ่งจับขากันไปติดเนาะ
เออ บรรยากาศรถ อู้รถไฟแหมพี่น้อง เฮ็ดดีคัก พู้น มาตรฐาน <coughs> ท้าวเบิด ท้าวเบิดเอ๋ย โอ้ย นอนเปลกวยบ่แม่นลูกน้อย โพดโพเนาะ ป๊าด พู้น อู้ย
เอ้า เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
โพดโพเนาะ
อ่าว่าแสดงว่าใครแน่แล้วนี่
ไข้แล้ว
เข้าแล้วเนี่ย
ฉีดยา ฉีดยาเมื่อวานเข็มหนึ่ง
เออ
มื้อเช้าอีกเข็มหนึ่ง
เอ้ย
ฉีดยาไปเมื่อคืนป๊าดนอนก็บ่ได้
นี่ยัง
เหงื่อเต็มตัวเลย
ไม่บอกว่าแล้ว
อืม สุดยอดอีหลี ไปแล้วบ่ฉีดยาแล้วบ่
ฮะ พอบ่ได้ฉีด
อ้อ
มันยุบเลยแต่ว่ายุบแล้วมันหนังมันนั่นเหี่ยว
บ่ เออเออเออเอา
แต่มันเริ่มตึงขึ้นแล้วเนี่ย
มีไข้มีหยังบ่
มีแต่เจ็บคอ
เอ้ย
คอก็เริ่มเซาแล้ว
เจ็บคอมันอั่น เราตากฝนตากฝนมันหลาย
เอ อคือจังว่าแหละ
ที่แรกข้อยว่าข้อยเป็นโควิดข้อยซื้อไปตรวจ
บ่แม่น
คิดในใจโอ้บ่รอดคักบ่รอดคัก ก็เลยซื้อไปตรวจแล้วก็เออ
ใครอยู่
สามขีด เอ้า เขาเมือบ้านหมดติหนิ
ยังเบิ่เลยยังไปข่อยกับใจไปจิตไว้ไกลเลยอยู่นี่
ฮะ
สามคนอยู่ครัวเนี่ย
สามคนก็สำบาย
แต่ว่าแต่ว่านอนนอนนอนเดียวไปนอนข้างนอกเดียวเขาเจ้าขอเต้นเบิ่ง
เด้ใหญ่เต็มก็อยู่อยู่
เต้นกับขอเต้นวะ
เต้นใด
พูดถึงยามนอนนะ
บ่เต้นเลาเต้นใด
พูดถึงยามนอนเนี่ยพูดน้อยๆเนี่ย
ป๊าดเต้นใหญ่น่ะ
หมอเต้นน้อยเนี่ยหลังกล้องเนี่ย
โอ้ที่บ่
เออ
เออเอา
ก็มุดเขาเนี่ยแหละ
สู้ต่อไป
เป็นทรงลงทรงเองอยู่แล้วยามคืนน่ะ
สาม สามสิบพู้นล่ะมาจากกรุงเทพรอบหน้าจั่งสิได้เมือ
เล่นบ่
เพราะมันพักยาวเดะ
ว่าให้ตีรถเบอร์นั้นเนี่ยเขาจะเบอร์นั่น สามสิบนั่น
สิไปลงไสเอ้า
ลงร้อยเอ็ดนี่แหละ
เออได้ถ้าลงร้อยเอ็ด เพราะข้อยเมือเส้นอั่น สารคามร้อยเอ็ดยโสนี่แหม
ลงร้อยเอ็ดนี่ลงยโสก็ได้
เออ ลงไสก็ได้
ลงยโสเลยยังใกล้บ้านข่อย
เออ ยโสธร กับบรรยากาศช่วงแลงแลงครับ รอตัดผมเด้อเดี๋ยวนี้
ไปได้สิจ้ะ
เออ
ลากไปแล้ว
นัดเด้นัดอยู่หั้นนัดกันแล้วเดะ เต็มชัย ทำอะไรอ่ะ ไม่กลับบ้านเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่มีตังค์ครับครับ
ฮะ ไม่อยากกลับ
ไม่มีตังค์ครับ
อ้าว ไม่มีตังค์ได้ยังไงอ่ะ ตังค์ไปไหนหมด
เหลือแค่พันเดียวผมจะกลับทำไมครับ
เอาเอาไปไหนหมดล่ะ
ครับ เอาไปค่ารถ
จ่ายค่ารถไปเท่าไหร่
สองกว่าครับ
โอ้ย <coughs> รถเอาไปกินหมดเนาะ เป็นหวัดสามสี่วันเพิ่งหาย
แท้
หวัดลงคอ
เห็นดีครับ
ดูอะไรอ่ะ ดูคลิปเหรอ
ดูคลิปต่างประเทศ
อืม ฮะ
คลิปต่างประเทศ
กินข้าวหรือยัง
ผมยังทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่หิว
ไม่หิว
เออ ดีดีไม่เปลือง
ครับ
มารอตัดผมนะนี่ ตัดอยู่ไซเซ็ตแถวนี้เนาะ
ช่างเขายังไม่ว่าง
ช่างยังไม่ว่างอะรอแป๊บ งานหลายสร้างเฮ็ดทุกอย่าง เมียมันหลายคน เมียมันหลายคนเลยหาเงินหลาย เฮ็ดงานว่าสั่นเมียหลายคน
ทั้งมีน้อยมีหลวงวะ
หาเด็ก โอ้ยทั้งเมียน้อยเมียหลวง เมียกลาง กิ๊กไม่นับนะนี่ ไปกรุงเทพกิ๊กว่าสั่นโอ้ย ไปกรุงเทพก็กิ๊กว่าสั่น โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ช่วงแลงๆ แดดร่มลมตกครับ สี่โมงนะครับ สี่โมงกว่า โอ้ มื้อแลงว่าสิซื้อเลขลาว ห้าศูนย์ห้า ให้โชคให้ชัยเด้อ ให้มีโชคมีชัยหลังจากเป็นหวัดเป็นไข้แล้วนะครับ ขอให้มีโชคมีชัย เป็นตานั่ง อั่น หาแนวมาย่างกินเนาะแถวนี้เนาะ ปิ้งกบ ปิ้งเขียด ปิ้งปลาไปซั้นแหล้วพี่น้อง พู้นเขาดำนาแล้วล่ะแถวนี้ พู้น อืม นี่หม้องนอนดีเดะนี่ เขาดำนาแล้วหมดแล้วพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีนะครับ โอ้ย หอมขี้ตม พู้นทางพู้นกำลังไถครับ บรรยากาศดีมากมากเลยครับ อีสานบ้านเรา มีเงินร้อยล้านพันล้านก็อยู่อีสานนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ซามตายไผก็ได้ ทุกคนก็อยู่ไปแต่ละวัน แต่ก็อย่าลืมทำความดีนะครับพี่น้อง คิดดีทำดีทำบุญเยอะๆนะครับ ติดตัวไปยามตายก็ยังมีแต่บุญกับความดีเท่านั้นล่ะพี่น้อง ครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ฮักแพงกันพี่น้อง ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าว อย่าไปอิจฉาริษยากันมันบ่ดี แต่ว่ามันก็ห้ามบ่ได้นะครับ คนเรามันจิตใจมันต่างกัน เอ้า บ่ว่ากันครับ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับผม บ่ได้เข้ามาโดมตั้งแต่มื้อปิดฤดูกาล บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ขอบคุณมากมาย พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
บ่บักงอกไหม
เจอกันคลิปหน้านะครับ
โอ้ยไปลำบ้านไง
โอ้
อยู่ใกล้ๆแถวนุ่นแถว
เออแถวบ้านเราละ
บ้านที่ใกล้ๆไหมเอามาดิเอามาอีกน็อตเออมึงเอาไป
<laughs>
เอา
ตันแล้วเอากินแล้วมั้ง
พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม